เอ้ยประเทศไทย และกูก็อยู่ตรงนี้ไง ตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูทีตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูที
เกลียดกูแล้วไงตอนนี้กูอยู่กับ N A ประเด็จการกูไม่เอาเดี๋ยวกูจะหยุดมันเอง ไอ้ก้อนน้ำแบงค์เจ้าให้เขามาอยู่ในกางเกงติดตามกูไม่ทันมึงเลยต้องจบไปตามเกมแต่กูไม่ตามใครกูทำกันตามใจและกูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงเป็นใครทำไมกูต้องฟังทำไมต้องสนใจจะหยุดกูได้ไงมึงไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่กูแม่แค่เพิ่งสตาร์ทกูพุ่งกันที่จะขวางเอา feeling เลยแต่ฟาดว่าเรามันคนละคาดบางคนมันรักเราแค่ตอนเราสุขเรามีเหลี่ยมตามมันให้ทันมึงไม่ได้หลอกกูฟรีแค่อยากให้มึงได้เข้าใจ ว่ากูไม่เหมือนใคร อย่าคิดที่จะขวางตอนที่กูไม่สนใคร ไม่กลัวมึงลูกใคร อยากไปก็เข้ามาทำไมต้องลีลาพวกมึงมันไม่มีปัญญา
ตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีแต่กี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูทีตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาสยบกูที
กูหล่อดูดีสาวสาวอยากให้เอา เมียมึงบอกกูว่าคืนนี้ยังไม่เมา จัดที่ช็อตดีเอางี้เลยละกันนับ one two three คืนนี้กูต้องมันให้สุดเลยหยุดไม่อยู่เลย ดูที่หุ่นเธอ แม่งก็โคตรเอ็กแม่งโคตร bullshit มึงก็ดูดีโทรคืนนี้ กูต้องเมาพาพวกเราเอาให้เพราะว่าตอนนี้พวกกูเดินนำหน้า พวกลูกกระจอกอยากจะเดินตามบ้าง พวกกู so hot ไม่มีใครขวางหน้า N A you know me ถามจริงใครจะกล้าไอ้สัตว์พวกมึงมันขยะเกินไป สวะอย่างมึงขี้กากอย่างมึง ระดับอย่างกูมึงจะตามทันไหมสวะเมืองไทยกระจอกชิบหายไอ้ควาย
เอ้ย กูทำมาตั้งนานและมีปัญหาเต็มยศตอนกูล้มทีพวกเสรอเต็มหมดน้ำลายพ่อมึงก็เอาไปใส่เต็มกดอย่าทำเป็นหน้าตึงเมียมึงขี้กากเต็มโนปีเกิดกูสี่หกแต่เมียมึงโดนกูหกเก้าเออมึงโดนกูนำไปหกเท่าตอนกูตังเป็นปึกพวกมึงไม่มีตังแดกเหล้าเออเก็บปากพวกมึงไว้แดกข้าวและกูยังเหมือนเดิมกับคนที่เดินกับกูมึงมันหน้าเงินแต่มันไม่ยอมกลับใจใครที่ไม่เหมือนเดิมมึงก็ต้องย้อนกลับดูตอนไม่มีใครสนใจกูจะไม่ย้อนกลับไป จะเนียนแน่ you know me เอ้ย ไอ้ควาย
First blood. First.